ผมคิดว่านะพวกท่านที่มารวมวันนี้น่าจะเป็นเหล่าเดียวที่ได้ผลที่สุดเลย
ออกอุ้มสพวชิระบารมีนะคะ ก็ได้ความรู้มากมายค่ะ เกี่ยวกับการทำคลิป
ค่ะสิบตำรวจตรีหญิงสุทธิสุขพงษ์มณีนะคะ ชื่อเล่นชื่ออบอุ้มนะคะ ก็เราได้เจอเพื่อนหลากหลาย แล้วก็
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีธีรพัฒน์รุ่งทองนะครับสถานีตำรวจภูธรหนองมงจังหวัดชัยนาทนะครับ ไปใช้ในการพัฒนาประเทศชาติของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
influencer คือคนที่มีอิทธิพลบนสื่อโซเชียลมีเดียในด้านความคิดและการตัดสินใจ มีผู้ติดตามและเป็นที่รู้จักจำนวนมาก และคนกลุ่มนี้จะสร้างสรรค์คอนเทนต์เพื่อโน้มน้าวใจหรือดึงดูดใจให้ผู้ที่ติดตาม หรือคนอื่นๆ รู้สึกคล้อยตาม โดยจะโพสต์ลงแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นบล็อก Instagram Facebook YouTube Twitter หรือ TikTok วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปสัมผัสการฝึกอบรมโครงการจิตอาสาประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมให้กับข้าราชการตำรวจประจำปีงบประมาณ พศ 2567 ในรุ่นที่ 2 ซึ่งจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 พฤษภาคม 2567 ที่โรงแรมเรดิสันแอนด์สปาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เชิญติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับจุดหมายปลายทางของการเดินทางวันนี้อยู่ที่บริเวณโรงแรมเดอะเรดิสันแอนด์สปาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี รวมระยะทางในการเดินทางครั้งนี้ประมาณ 600 กิโลเมตร 9 ชั่วโมงกับอีก 45 นาทีครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นในช่วงต้นคลิปนะครับว่าการฝึกอบรม ifluencer ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติรุ่นที่ 2 นี้เริ่มในวันที่ 8 สิ้นสุดในวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 นะครับวันแรกที่เราเริ่มอบรมเนี่ยโอ้โหประทับใจมากๆเลยพลตรีวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ดได้เข้ามาใกล้ชิดกับพวกเราเลยโอ้โหสุดยอด จากนั้นก็ตามมาด้วยน้าแมนนะครับ influencer เมืองไทยระดับผู้ติดตามล้านกว่านะครับ แล้วก็มีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมากมาย มากหน้าหลายตาที่สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ความรู้แก่พวกเรา โอ้โห สุดยอด ไม่เสียดายที่เราเดินทางมาไกลขนาดนี้ ได้ความรู้แล้วก็ประทับใจสนุกสนานมากๆครับ นอกจากนี้พวกเราก็ยังได้รับมอบหมายให้ไปทำคลิปนะครับ ทั้งวันเลย ไปทำคลิปยาวแล้วก็คลิปสั้น Action
อุ้ย เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนล่ะคะพี่ออม
ที่นี่ก็น่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติสิรินธรนะครับ ใช่ไหม ดูดิอ๋อใช่จริง ๆ ด้วย
สถานที่ที่ถูกกำหนดให้พวกเราได้ไปทำคลิปสั้นคลิปยาวก็จะเกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านแล้วก็พระราชินีกลุ่มของผมเองนะครับกลุ่มที่ 9 ก็ได้ไปที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรเป็นสถานที่ที่ใฝ่ฝันมากๆเลย อยากจะไปตั้งนานแล้ว ไม่เคยไปเลย มีครั้งนี้แหละที่ได้ไปแล้ว นะเหมือนฝันเลยครับ Action
จบสักที
มารับชมความเห็นบางช่วงบางตอนของ บุคคลสำคัญที่ทำให้มีโครงการนี้เกิดขึ้น แล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาอบรมในครั้งนี้ นอกจากตำรวจแล้วก็ยังมีทหารบกทหารเรือทหารอากาศด้วยนะครับเขาเรียกว่ากองบัญชาการกองทัพไทยส่งตัวแทนที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เข้าอบรมกับพวกเราด้วย ยินดีมากๆเลยครับการนำเสนอคลิปนี้ก็คงจะทำให้หลายๆท่านรู้สึกประทับใจรู้สึกสนุกสนานไปด้วยนะครับ
เอาความรู้นี้ไปทำได้ดีมากขึ้น เป็นการประชาสัมพันธ์ในงานในหน้าที่ตำรวจของเราเอง เราสามารถไปอธิบายให้สังคมได้เรื่องว่าการทำหน้าที่ของเรา หรือให้ความรู้กับประชาชน ในด้านต่างๆ ขั้นตอนการปฏิบัติราชการ ขั้นการ ตอนติดต่อราชการ หรือแม้กระทั่งการป้องกันภัย ป้องกันตัวเอง ป้องกันผู้อื่น ให้ความรู้แก่ประชาชน มันก็จะเป็นประโยชน์ครับอีกส่วนหนึ่งก็ประชาสัมพันธ์เรื่องวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมสถาบันหลักของชาติ ครั้งนี้เราก็เนื่องจากว่ามันก็ประดับหน้าที่คล้ายๆกัน เราก็ได้มีการเชิญไปยังกองทัพเรือกองทัพอากาศกองทัพบกและกองทัพไทย รวมถึงก็มีประชาชนจิตอาสา มาเพื่อสร้างเป็นแนวร่วมในการร่วมกันประชาสัมพันธ์ ให้กับเรา
แนะนำตัวหน่อยครับแล้วมาจากไหนมาสังกัดอย่างไรและแนะนำยศตำแหน่งเลยครับ
วิชัดมาจากเขาหลักพังงาภาค8ครับ
ร้อยตำรวจตรีชาญชัยบรรจงนะครับ มาจากตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ตำรวจอาจจะเป็นสีดำแต่ตอนนี้เรามีสื่ออยู่หนึ่ง มือถือ
อืม
ถ้าเปิดไฟก็จะสว่างหนึ่งดวง พอทั้งหมด ในตลอที่มาจากพจต่างๆ เปิดไฟพร้อมกันมันก็สว่าง
โอ้
สวัสดีค่ะ พันจ่าอากาศเอกหญิงสาวรักษ์คำหวานนะคะ ผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอิสริยากรนินโชตินะคะ ifluencer กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
โอ้โห
ก็สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะมาอบรมครั้งนี้นะคะ รู้สึกสนุกแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้จากการสัมมนาในครั้งนี้นะคะ ไปพัฒนาตนเองในการประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานของเราต่อไปค่ะ
นี่เลยครับ
ฝากช่องหน่อยนะคะ ชื่อช่องจ่าออมสินค่ะ
จ่าออมสินนะครับ
ค่ะของไปนะคะ TikTok ชื่ออิสริจุด p ค่ะ issariya.p ค่ะ
เยี่ยมยอดขอบคุณมากนะครับ
สิบตำรวจโทหญิงคุณพศรโพจันดีค่ะ มาจากอคฝนะคะสังกัดบชนค่ะ จริงๆแล้วมีแต่คนดังมาที่นี่เหมือนมาขอความรู้พี่ๆมากกว่าค่ะ มาขอแชร์อะไรหลาย ๆ อย่างเทคนิคหนูว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลย ถ้ามีรุ่นหน้าก็จะมาอีกค่ะ
ไม่
ครับ สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีธีรพัฒน์รุ่งทองนะครับ ตำแหน่งผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองโมงจังหวัดชัยนาทนะครับ หวังว่าองค์ความรู้นะครับในการอบรมครั้งนี้นะครับ จะนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศชาติของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะสิบตำรวจตรีหญิงสุทธิสุขพงษ์มณีนะคะ ชื่อเล่นชื่ออบอุ้มนะคะ รอบนี้ก็คือแบบได้มาเจอ Influ รุ่นสองนี่ก็คือแบบเขาก็น่ารักเหมือนรุ่นหนึ่งเลย แล้วก็เราได้เจอเพื่อนหลากหลาย แล้วก็เราได้เจอเพื่อนต่างหน่วยมากขึ้นนะก็ดีใจที่จะได้มาอีกรอบนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้อยตำรวจเอกหญิงศิลานีบัวพันธ์นะคะ ก็ตอนนี้มีช่อง TikTok ค่ะ ผู้กองอุ้มสพวชิระบารมีนะคะ ก็ได้ความรู้มากมายค่ะ เกี่ยวกับการทำคลิป การ present นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ได้รู้จักกับเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ เรา influencer ค่ะ ที่จะทำเป็น connection นะคะ ให้เราเนี่ยได้มีเนื้อหาที่ทำในอนาคตค่ะ พวกเราก็ ดีใจนะคะ ที่จะช่วยกันต่อยอดค่ะ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ โครงการนี้มากๆค่ะ ที่ทำให้พวกเรานะคะ ได้ค้นพบค่ะ แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะ เราก็จะนำความรู้นี้นะคะ ไปพัฒนาในการทำคอนเทนต์เนื้อหาค่ะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้สังคมต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องหมิวนะคะ มีความสุขสนุกมากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยตำรวจเอกหญิงอัญชลีเหมมณีนะคะ ตำแหน่งอยู่ที่ทะเบียนประวัติอาชญากรค่ะฝึกดีค่ะ ได้เพื่อนใหม่แล้วก็ได้มีการ ฝึกการพูด แล้วก็ได้ทำคลิป ปกติก็จะเล่น Facebook โดยที่แบบลงชอบเที่ยว ไปนั่นไปนี่สถานที่เที่ยวค่ะ ไม่ค่อยจะ เหมือนสาระไม่ค่อยเน้น แต่ว่าจะแบบ relax มากกว่า เพราะว่าเราจะเหนื่อยกับหน้าที่การงานและเราก็จะเป็นแบบมาเน้นเรื่อง
เป็นยังล่ะ
เวลาพักผ่อนก็จะได้ไปสถานที่สวยๆเพื่อนๆที่ติดตามส่วนใหญ่ก็จะดูจาก
ตายวันเป็นใหม่
เวลาเราไปเที่ยวการ ไลฟ์สไตล์การเที่ยวการกินที่แบบว่า เหมือน อันไหนที่อร่อย แล้วก็ที่ไหนที่สวยก็จะพาเพื่อนๆไปอะค่ะ
ก็ต้องบอกในช่วงปิดท้ายคลิปว่าถ้ามีโครงการดีๆ แบบนี้อีกอย่าพลาดนะครับ ใครที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้วสมัครไปเลยนะครับ สมัครเข้ารับการอบรมนี้ทันที โครงการ ifluencer ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรุ่นต่อๆไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากผมก่อนใคร แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เรื่อยๆนะครับก็ที่สิ่งประทับใจแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากกับเกี่ยวกับโครงการนี้ครับพี่ขอบคุณครับ